วิธีการมันจะมาเองเมื่อคุณได้เริ่มยิงมันไปแล้ว คุณอย่ารอพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคุณเริ่มเป็นวิทยากรครับ คุณต้องลุยตรงนี้เลยครับ ลุยวันนี้ลุยคอร์สนี้ไปเลย ปุ้ง แต่คนสำเร็จไม่อย่างนั้นครับ คนสำเร็จพร้อม ยิง ยิง ยอดเยี่ยมครับ แล้วค่อย
เร่งแล้วไปเร่ง
ปุ้ง ปุ้ง แล้วบังคับด้วย missile ครับ
อ๋อ
คุณต้องบังคับด้วย missile คุณไม่รู้หรอกครับว่ามันจะส่งอะไรมา แต่ถ้าเป้าคุณชัดคุณยิงไปเดี๋ยวคุณรู้เองว่า step ที่สองคุณจะไปยังไง คุณอยู่กับตัวเองเยอะๆ คุณจะหาตัวเองเจอ ไม่ใช่วิ่งหาครับ แต่เป็นการนิ่งหา คุณต้องหาว่าอะไรที่เพื่อนมาชมคุณบ่อยๆ คุณต้องหาว่าอะไรที่คุณทำมันแล้วแบบโอ๊ยมันเพลิดเพลินอะอยู่กับมันได้ทั้งวันเลยไม่รู้สึกเซ็งอะอย่างผมมายืนพูดเนี่ย ผมอยู่ได้หลายวันเลย ผมมีความสุข แต่ผมต้องเรียบเรียงดีๆว่าจะเอาสิ่งที่ผมรู้ค่อยๆให้คนยังไง ผ่าน process ของผมแล้วผมเจอแล้วผมชอบสิ่งนี้เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว คุณต้องหาครับ ถ้าคุณจะชอบคุณต้องนิ่งพอเพื่อที่จะเข้าถึงจิตวิญญาณของตัวเอง นี่คือเตตราเอดรอน ถามใครสักคนไปใกล้ๆเนี่ย คุณต้อง control ทั้งห้องนะ คุณอย่าไปสนใจคนเดียว คุณต้อง control ทั้งห้องให้ได้ แล้วถ้าฝึกลึกไปยิ่งขึ้นมาหลังๆ คุณจะต้อง anchoring แต่ละพื้นที่ อย่างตรงเนี้ย คุณพูดเรื่องตลกคุณมายืนตรงนี้ ถ้าพูดเรื่องเศร้าคุณถอยหลังไปนิดนึง สิ่งเหล่านี้เราจะได้ฝึกด้วย แต่วันนี้เอาเท่าที่ได้ก่อน เอา step ก่อน แล้ว step นี้ได้เราค่อย step by step นะฮะ มันมีอะไรให้เรียนรู้เยอะ แต่ผมอยากให้ step มันแน่นก่อน เพราะคนส่วนใหญ่ที่ไปพูด ส่วนมากจะคิดว่าเฮ้ยเขาจะมองเรายังไง มันเป็นเรื่องของ mindset อะฮะ เราจะพูดดีไหมทำได้ไหม คุณต้องมี mindset ว่าเราจะไปให้อะไรเขา แต่เมื่อเราเปลี่ยน mindset ครับ เราไปให้ในสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะให้ได้ คุณจะลดความกดดันกับตัวเอง คุณจะนำเสนอที่มัน real เป็นตัวคุณจริง ๆ แล้วคนจะรับรู้ได้เฮ้ยไอคนนี้มันจริงใจ
แนนรู้สึกว่าทุกคนที่เข้ามาในห้องนี้กล้าหาญมากแนนเชื่อว่าทุกทุกคนต้องมีมีการเจอปัญหามาบ้างแหละ ถึงได้รู้สึกว่าอยากที่จะลุกขึ้นมาตัดสินใจเปลี่ยนแปลง จริงไหมไม่อยากอยู่จุดเดิมแล้วอะไม่งั้นก็เสียตังค์มาเรียนไหม เอาตังค์ไปซื้อขนมกินดีกว่าไหมใช่ไหมแต่วันนี้เราจ่ายตู้มาแล้วเราเข้ามา คุ้มยิ่งกว่าซื้อขนมกินห้าปีสิบปีอะถูกไหมเพราะนั้นบอกเลยว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยเราจ่ายหลักหมื่นแต่เราได้หลักล้านอะ ชีวิตทั้งชีวิตของเราต่อจากเนี้ย มันไม่ใช่คนเดิมแล้วอะ หรือมันเป็นคนเดิมในเวอร์ชันที่ดีขึ้น แล้วแนนเชื่อว่าทุกอย่างจะ calm down และสงบมาก จะเปลี่ยนแปลงชีวิตแนนทั้งชีวิตเลยแนนมั่นใจแล้วนะขอบคุณมากๆจริงๆนะคะขอบคุณทุกคนที่วันนี้ด้วย <laughs>